การเดินทางสู่มิติที่ 5 การสิ้นสุดของโลก 3 มิติ และความเป็นหนึ่งเดียวกับจิตสำนึกใหม่ โดย Ascension Lightworker จิต Oneness แปลและเรียบเรียง ถึงกลุ่ม Lightworker ผู้กำลังเลื่อนระดับจิต การเปลี่ยนแปลงจาก 3 มิติสู่ 5 มิติ และการแยกไทม์ไลน์ได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว โลกเมทริกซ์ 3 มิติ โลกใหม่ 5 มิติ 3 มิติอยู่บนพื้นฐานของความกลัว และภาพลวงตา 5 มิติอยู่บนพื้นฐานของความจริง และความรัก 3 มิติคือการแบ่งแยก 5 มิติคือจิตสำนึก แห่งความเป็นหนึ่งเดียว 3 มิติคือสงคราม 5 มิติคือสันติภาพ 3 มิติคือคุก 5 มิติคืออิสรภาพ 3 มิติคือนรกบนดิน 5 มิติคือสวรรค์บนดิน 3 มิติติดอยู่ในวงจรกรรม 5 มิติคือความรอด และการปลดปล่อยวิญญาณ 5 มิติคือการชำระหนี้กรรมทั้งหมด บ่อยครั้งที่ความเจ็บปวดที่ลึกที่สุด เป็นพลังให้ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับจิต เติบโตไปสู่ตัวตนที่สูงที่สุด บางครั้งจะรู้สึกเหมือนหน้าจอภาพยนตร์ของคุณกำลังจะถูกเปลี่ยนบทละคร และความผิดปกติที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกนั้นเกิดขึ้นอย่างแม่นยำ เพราะความแตกต่างกำลังเกิดขึ้น จิตวิญญาณขั้นสูงจำนวนมากกำลังเตรียมพร้อมสำหรับจุดติดต่อที่สูงขึ้น และการสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตระดับสูง Starseed ผู้เลื่อนระดับจิตที่สัมผัสกับสิ่งนี้ก่อนบนโลกนี้จะได้รับแจ้งล่วงหน้าถึงเหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น โลกที่ทุกคนรู้จักจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากนั้นการเปลี่ยนแปลงและเหตุการณ์บนโลกนี้ใกล้จะเกิดขึ้นแล้วสำหรับผู้ที่กำลังเลื่อนระดับจิตออกจากโปรแกรม 3 มิติ สิ่งเหล่านี้จะดำเนินต่อไปในพื้นหลังของจิตใจชั่วขณะหนึ่ง แต่ในรูปแบบที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง ทีมที่กำลังเกิดขึ้นจะค่อยๆจางหายไปจากความทรงจำระดับเซลล์ ผู้ที่เลื่อนระดับจิตจะถูกทิ้งไว้ด้วยความรู้สึกคลุมเครือ และค้างค้างว่าเรื่องราวที่ไม่มีตัวตนบางอย่าง เพิ่งเกิดขึ้นและได้สัมผัส จักรวาลกำลังคัดและล้างความคิดที่ล้าสมัยทั้งหมดในปี 2025 ซึ่งเป็นปีสากลที่ 9 ความสัมพันธ์ส่วนรวมที่ผิดปกติและอยู่บนพื้นฐานของกรรม เช่นเดียวกับสัญญาทางวิญญาณที่อยู่บนพื้นฐานของกรรม กำลังจะสิ้นสุดลงในที่สุดสำหรับหลายๆคน ความสัมพันธ์ การเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อที่คุณอาจมอบพลังภายในออกไป และตอนนี้ไม่มีอะไรเหลือให้ยึดเหนี่ยว นี้เป็นเพราะจักรวาลต้องการจัดแนวคุณกับผู้อื่นที่ตรงกับความถี่ใหม่และสูงขึ้น และระบบการสั่นสะเทือนของคุณ ผู้ที่เลื่อนระดับจิตไม่สามารถจับคู่กับสิ่งที่เคยเป็นในเวอร์ชั่นที่สร้างขึ้นบนโลก เพื่อความอยู่รอดได้อีกต่อไป บุคคลในอดีตนี้ไม่มีอยู่อีกต่อไป เมื่อเวอร์ชั่นที่มีสติได้รับการอัปเกรดเข้าควบคุม มีไม่กี่คนที่พูดถึงขั้นตอนความเศร้าโศกที่เกิดขึ้นหลังจากสิ้นสุดความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ การพูดอย่างชาญฉลาด คุณอาจรู้สึกว่ามันดีที่สุด แต่คุณก็ต้องทนทุกข์กับการสูญเสียอย่างลึกซึ้งตลอดชีวิตที่หลายคนไม่เข้าใจ และไม่สามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ หากคุณรู้สึกว่าคุณยังอยู่ในสภาวะแห่งความเศร้าโศก นี่เป็นสิ่งที่เข้าใจได้อย่างถ่องแท้ เมื่อร่างกายแห่งความเจ็บปวดภายใน เปลี่ยนไปสู่อาณาจักรแห่งการเยียวยาที่สูงขึ้น ในเวลาและจังหวะที่เป็นธรรมชาติของมันเอง วัฏจักรสุริยะใหม่ของดาวเคราะห์ที่เริ่มต้นในปี 2025 แสงความถี่สูงกำลังหลั่งไหลเข้ามา นี่คือพลังงานแห่งการเกิดใหม่ วัฏจักรใหม่ จุดเปลี่ยนที่โดดเด่น นี่คือการรวมกันและระดับโลก การเลื่อนระดับจิต คือการยกระดับจิตสำนึก ไปสู่มิติและไทม์ไลน์ที่สูงขึ้น ตอนนี้มันเป็นวิถีชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิม อย่างสิ้นเชิงในโลกใหม่ หนึ่งเดียวในความสามัคคีตามธรรมชาติ ในจิตสำนึกที่เป็นหนึ่งเดียวของดาวเคราะห์ ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับจิตสำนึกจำนวนมาก กำลังถูกชี้นำให้ลึกลงไปอีก เพื่อสะท้อน สังเกต สัมผัสประสบการณ์ เพื่อฟังคำแนะนำ และภูมิปัญญาแห่งความเงียบภายใน สถานที่ที่ค้นพบคำตอบ เดินทางลึกลงไปในจิตวิญญาณ และสูงขึ้นไปสู่จิตสำนึก ไม่สามารถซ่อนตัวจากความมืดได้ แต่เมื่อคุณดำดิ่งลงไป ในส่วนลึกและเงา คุณจะเริ่มตระหนักว่าไม่มีอะไรที่คุณต้องกลัว คุณได้รับการปกป้องอย่างเต็มที่ และจะไม่สั่นสะเทือนในความถี่ที่ต่ำกว่า ที่ซึ่งความมืดอาศัยอยู่อีกต่อไป ความมืดภายในตนเอง เป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของการปลูกฝังที่ผิด ทุกๆการจุติจะเสริมสร้างประสบการณ์ในความเป็นคู่ของโลก ของการปรับสภาพ จะถูกลบออกจากกระบวนทัศน์ที่มีอยู่ และเทมเพลตดั้งเดิม นี้ไม่ใช่กระบวนการข้ามคืน แท้จริงแล้ว สิ่งนี้อาจใช้เวลาหลายช่วงอายุ ขึ้นอยู่กับการพัฒนาจิตวิญญาณ และวิวัฒนาการทางจิตสำนึกของแต่ละบุคคล เมื่อคุณยอมรับและเปิดรับความจริงนี้อย่างเต็มที่ มันจะเปิดใช้งานในวิธีเฉพาะที่ผู้อื่นไม่สามารถทำได้จากภายนอก ในการเดินทางนี้ มันเกี่ยวกับงานภายในเสมอ เพราะทุกสิ่งจะกลับมาที่ตนเองเสมอ ทุกสิ่งบุคคลต้องรับผิดชอบ และรับผิดชอบอย่างเต็มที่ ในการรักษาและการเลื่อนระดับ จากนั้นคุณจะสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำของจิตวิญญาณของคุณ และเริ่มทำงานเพื่อปลดปล่อยโปรแกรมความกลัวภายในที่สร้างขึ้น โดยอัตราที่มีเงื่อนไข จะมีงานภายในจำนวนมากที่เกี่ยวข้องเพื่อปลดปล่อยอิทธิพลของมัน Starseed สามารถเริ่มใช้ชีวิตที่นี่ บนดาวเคราะห์ที่กำลังเลื่อนระดับจิตในรูปแบบที่แท้จริง และจริงจังมากขึ้น ในแบบที่คุณถูกสร้าง และถูกสร้างมา คุณอยู่ที่นี่เพื่อใช้ชีวิต แบบที่จิตวิญญาณ ตัวตนที่สูงกว่าปรารถนา ที่จะแสดงออกถึงการจุติของมัน ในอีกไม่กี่วัน สัปดาห์ และ2เดือนข้างหน้า บางคนอาจสังเกตเห็นว่าผู้คนที่เดินไป บนเส้นทางเดียวกับพวกเขา อาจเริ่มหลุดออกจากชีวิต สถานการณ์จะเกิดขึ้น ที่อาจทำให้คุณอยู่ในวิถี และเส้นทางใหม่โดยสิ้นเชิง ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับจิต คือผู้ร่วมสร้างชะตากรรม ที่พวกเขาเลือกโดยเจตนา จักรวาลสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ และการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของคุณ เมื่อคุณจะถูกพาไปที่ที่คุณอยู่ เพื่อสื่อสารกับแง่มุมของตนเองที่แท้จริง เพื่อจัดแนว และเชื่อมต่อครอบครัว เผ่าพันธุ์จิตวิญญาณ ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับจิต จะได้รับสิ่งที่จำเป็นอย่างแน่นอน การพูดในแง่ของการสั่นสะเทือน แสงภายในและการเชื่อมต่อกับแหล่งที่มาของตนเองจะถูกขยาย บำรุงและเสริมความแข็งแกร่งอย่างมาก มีศักยภาพที่มากขึ้น และสูงขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังเลื่อนระดับจิต เคลื่อนเข้าสู่ 6 เดือนข้างหน้า นี้เป็นเพราะความก้าวหน้าอย่างไม่น่าเชื่อ ในวิวัฒนาการทางจิตสำนึก ในยุคอควาเรียส เป็นเวลาในโลกของเราที่มนุษย์จะต้องจดจำต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา เพื่อเรียกคืนธรรมชาติที่แท้จริงของตนเอง ทีมเลื่อนระดับจิตของดาวเคราะห์ที่สูงขึ้นรู้ว่าผู้ที่กำลังเลื่อนระดับจิตได้ทำงานหนักเพียงใด และพวกเขาได้ผ่านอะไรมาบ้าง เมื่อเร็วๆนี้ สนับสนุนการสร้างความรักที่เย้ายวน เนื่องจากตอนนี้หลายคนกำลังให้ความสำคัญกับความต้องการของตนเอง ในรูปแบบที่ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน บางครั้งอาจรู้สึกยาก เพราะนี่เป็นงานที่กล้าหาญ รู้ว่าการเลื่อนระดับจิตที่แท้จริง ไม่ใช่สำหรับคนใจส่อ หรือสำหรับผู้ที่ปฏิเสธ ที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่พวกเขาต้องการ และทำงานภายในที่จำเป็น ผู้ที่กำลังเลื่อนระดับจิต จะเริ่มรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น ในเร็วๆนี้ และตื่นเต้นมากขึ้นสำหรับชีวิตบนโลกใหม่ ในขณะที่พวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับการขยายตัวในการเลื่อนระดับจิตในปี 2025 ตอนนี้จัดแนวกับการสั่นสะเทือนกับความปรารถนา การสำแดงและพรของพวกเขา ปี 2025 แก่นแท้เชิงตัวเลขของก้าวนั้น เกี่ยวกับความสมบูรณ์ และการจัดแนวการสั่นสะเทือน นำทางความถี่จิตสำนึกที่สูงขึ้นของโลกใหม่ มันจะเน้นให้เห็นผู้คนที่เรารายล้อมตนเอง สถานที่ที่เราไป และที่ที่เราโฟกัสภายใน ทั้งหมดนี้เป็นตัวกำหนดคุณภาพของการใช้ชีวิตบนโลกใหม่ เมื่อตนเองบรรลุจิตสำนึกที่พัฒนาสูงขึ้น มันจะไม่ยอมให้มีพฤติกรรม และการมีส่วนร่วมแบบเดิมๆอีกต่อไป เมื่อตัวตนที่สูงขึ้น เข้าควบคุมจิตใจแห่งความคิดมากขึ้น รวมถึงตัวเลือก และการตัดสินใจในอนาคต คาดหวังว่าการนำทางของตนเองที่สูงขึ้น จะเพิ่มขึ้นในขณะนี้ การมีสติรู้ มีเพียงอัตตาเท่านั้น ที่สามารถนำพาตนเองไปในทางที่ผิดได้ ตัวตนที่สูงกว่านั้นฉลาด เกินกว่าจะตัดสินใจได้ไม่ดี เพราะมันทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์สูงสุดของตนเองเท่านั้น สิ่งนี้อาจทำให้คุณรู้สึกสั่นคลอนในบางครั้ง อย่างไรก็ตาม มันเป็นการยอมรับอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในสภาวะแห่งการตระหนักรู้ที่สูงขึ้นของตนเอง Starseed ช่วงเวลาแปลกๆเหล่านี้ ที่หลายคนประสบเมื่อเร็วๆนี้ กำลังนำคุณไปสู่การเลื่อนระดับจิตที่สูงขึ้นภายใน โอบกอดและยอมรับจุดจบของสิ่งที่เป็นในปี 2024 ปี 2025 นำผู้ที่กำลังเลื่อนระดับจิตไปสู่การแสดงออกสูงสุดของความจริงในตนเอง ความรู้อันลึกซึ้งนี้จะมีบทบาทสำคัญและสำคัญในการเดินทางของการเลื่อนระดับจิตในอนาคต สิ่งนี้จะใช้ไปยังจุดประสงค์ของดาวเคราะห์ของจิตวิญญาณในการให้บริการการเลื่อนระดับจิตด้วยความรักและความทุ่มเท สรุปบทนี้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงจากโลก3มิติ ความกลัวการแบ่งแยก สงคราม ไปสู่มิติที่ 5 ความรัก ความเป็นหนึ่งเดียว สันติภาพ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในจิตสำนึกของมนุษยชาติ ผู้เขียนเน้นย้ำถึงความสำคัญของการเยียวยาภายใน การปลดปล่อยจากความกลัว การยอมรับความจริง และการเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่า เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ การเลื่อนระดับจิตเป็นการเดินทางที่ต้องใช้ความกล้าหาญ ความอดทนและการทำงานภายในอย่างต่อเนื่อง จิต Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้อง ครอบครัวแห่งรักและแสงสว่างทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ